ไทยประกันชีวิต
คุณผู้ชมค่ะจะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการส่งความสุขกันค่ะเราก็ออกมานอกสถานที่กันบ้างไปเจอหนุ่มๆหล่อๆวันนี้นัดไว้ตั้งสี่คนหล่อทุกคนเขาว่ามาอย่างนี้นะคะอุ้ยตายตายมานู่นแล้วค่ะ Hello และตอนนี้ค่ะขอต้อนรับนะคะหนุ่มๆค่ะจากภาพยนตร์สคสสวีตี้ค่ะคุณบีมกวีค่ะคุณว่านธนกฤษค่ะคุณโทนี่รากแกตและ โก๊ะตี๋ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหทำไมต้องเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกมีห้าคนแล้วแบบหล่อหมดแดนอยู่ไหนแดนอะแดนอะ
แดนวรเวทตอนนี้มาช่วยฟื้นฟูน้องๆที่โรงเรียนนะที่
บ้านแพตตี้เหรอ
คนสุพรรณบ้า
เออไม่ใช่เหรอ
คนสุพรรณแดนเป็นคนสุพรรณนะ
อ๋อเหรอเหรอแต่ละคนวันนี้มาในช่วงแบบว่าส่งท้ายปลายปีสำหรับภาพยนตร์เรื่องสคสสวีตี้ก็เห็นว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้คนไทยดูแล้วก็มีความสุขแต่ละคนเขามี character เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะคุณไล่เรียงกันมาเลยคุณมี character ยังไงบ้าง
บีมนะครับในเรื่องก็รับบทชื่อฟินครับฟินเขาจะเป็นคนแบบจริงจังกับชีวิตอะครับแล้วก็
ฟิน
อืม
แล้วก็จะแบบจะจะชอบตั้งเป้าหมายแล้วก็จะพยายามทำไปให้ถึงเป้าหมาย
อ่าคือดูเป็นคนซีเรียสจริงจัง
เป็นคนค่อนข้างซีเรียสจริงจังใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงในเรื่องที่คุณต้องเจอแบบแรงมาก
อืมก็ก็คือคุณดี้ครับก็เป็นจ่าเล่นครับผมในคู่ในบทเนี่ยเขาต้องเล่นเป็นเป็นเหมือนคุณหมอ
นั่นคือ อ่าจาณัฐฐา เออ
แต่ว่าซีนแรกที่มาเลยก็คือแบบเขาใส่เสื้อกาวแต่ข้างในแบบเป็นสายเดียวแบบว่าโชว์แบบ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
คือเป็นหมอแบบมาถึงปุ๊บถอดเสื้อกาวออก
อ๋อ
อุ้ย
ปุ๊บ
มีแต่เสื้อกล้ามอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอเหรอวงคุณก็จะเป็นแนวนั้นคุณว่านะคะ
แล้วก็
character คุณ
ผมรับบทเป็นเจษครับ
เจ๊อะไรคะ
แหม
รวดเร็วครับ
เจ๊เฉยๆค่ะ
เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วเหมือนเครื่องบินเจ็ตตัดสินใจเร็วคิดเร็วรักเร็วเลิกเร็วเป็นคือพูดจาผงผางตรงไปตรงมา
อ๋อ เร็วทุกอย่าง เออ ได้ข่าวว่าคุณเป็นคนเดียวที่คุณไม่มีคู่
ครับ ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
คนเจ้าชู้มักจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เสมอ
อ๋อแสดงว่าว่านก็ไม่ได้เล่นดูแตกต่างกับ character ของตัวเองมากนะ
ต่างมากครับต่างต่างเอ้ยต่าง
ใช่เลยแหละใช่เลย แน่
เออ
คือการที่เล่นเป็นผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยผมต้องไปเริ่มปรับ character ตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่เด็กใหม่
ไปเข้าคอร์สด้วยไปเข้าคอร์สด้วยไปเข้าคอร์ส
โอ้เหรอ
เล่นยากให้เป็นผู้ชายเจ้าชู้เบื้องแบบเบื้องต้นเนี่ยผมต้องไปเรียนใหม่ทั้งหมด
เพราะว่าคุณเนี่ยมันระดับ advance แล้วจะให้กลับไปเบื้องต้นด้วย
ตามรอยพี่หนุ่มกรรชัยไป โอ้ไม่มีครับ
อ่ะไปถึงคุณละคุณโทนี่ดิฉันให้สองคนก็เล่าแล้วนะ
ครับครับในเรื่องผมแสดงเป็นอุ่นครับ เป็นเพื่อนกับเจษกับเง็กก็คือว่านกับยิปโซครับ
ฮะ
เออ
ก็จะเป็นเพื่อนซีกันสามคนในเรื่องเจ้าชู้ชีวิตจริงเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ไหมเขาบอกว่าในเรื่องเจ้าชู้มากเออ
ไม่เจ้าชู้ครับ คือในเรื่องมีความเป็นเพื่อนสูงครับ โดยเฉพาะกับผู้หญิง
อ่า
ด้วยความว่าเราเปิดร้านทำเล็บ เราเป็นช่างเพ้นเล็บ
เป็นผู้ชายเปิดร้านทำเล็บ
เหรอ
ฮะ แล้วก็จะใกล้ชิดกับผู้หญิงมาก
อ่าอ่า
ฮะ ก็จะมีความเป็นเพื่อนกับผู้หญิง
ใช่ใช่ไหม
บ้า
<laughs>
เดี๋ยวนี้ฉันไม่คิดตั้งแต่แรกแล้ว ทำมาตัดผมตัดผมนะเออ
แล้วก็ ก็คือในเรื่องก็เหมือนว่าคิดแต่เรื่องของคนอื่นก็เลยลืมคิดเรื่องของตัวเองครับ
แล้วมีคู่ไหมคุณเนี่ยในเรื่องอะ
ต้อง
มันมันนัวเนียนิดนึงอะครับ
รอดู
อ๋อเหรอ
นัวเนียนัวเนีย
คู่ผมผมเอ่อคุณโทนี่แล้วก็น้องยิปโซเนี่ยมันจะนัวเนียกัน
ยิปโซ มันจะโนเนียกันอยู่
สามคนเนี้ยเหรอ
นะจะมี
ครับ
ครับ
มือที่มือที่สี่มาด้วย
เฮ้ย
อืม
หนังคุณตัวละครเยอะมากไปหมดเลยอะอะตัวคุณดีกว่าตัวคุณอะยังไงยังไง
ชื่อว่าหลังอานในเรื่อง
อืม
ครับ
ในเรื่องชื่อหลังอาน
ครับ
โธ่พ่อคุณ
เป็นผู้ชายที่รักแม่มากนะครับแล้วก็เป็นผู้ชายที่ชอบสัญญา
เออเออ อืม
แต่ไม่รักษาสัญญา
เป็นอย่างงี้
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้ชายนิสัยเลวหมดครับไปดูนะครับ
โอ้เหรอตายแล้วชอบอ่ะ
ครับ
ได้ครับ
เข้าทางเลย
ใช่ เออไปดูแล้ว
เข้าทางเออ
แล้วหนูเนี่ยก็จะไปไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเหมือนสกอยแว้นๆหน่อยอะไรเงี้ยคือเขาอกหักจากผู้ชายหน้าตาดีมา
เออเออ อ่ะ
เขาก็เลยกล่าวว่าหาใครทุกคนก็ได้ที่รักเขาจริงอะไรเงี้ย
แต่มันก็ไม่น่าลงเหวขนาดนี้นะ
อืม
อืม
หนูก็เหมือนเจ๊อะไม่สวยแต่อยู่ด้วยเราอุ่น
ว้า
เอ้ย
ย มีสี่คนละแดนอีกคนนึง character เขาเป็นยังไง
ครับแดนแดน
ดูออกครับมันมันมองโชว์
เหมือนคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขาตลอดเวลานะ
เออนั่นดิผมก็ต้องมาคอย
แดนบีมแดนบี
เออ
เคลียร์ให้
มแดนบี
แดนชื่ออะไร
อ่าฮะ แดนชื่อตั๊ด
วรเวทวรเวท
อ่า
ขอบใจมากช่วยได้มากเลย
ในเรื่องแดนชื่อตั๊ด
เรื่องแดนชื่อตั๊ดครับเพราะว่าชอบเตะบอลด้วยอ่าคือเขาเขาจะเป็นผู้ชายบ้าบอลอ่ะทุกอย่างเป็นบอลวันนี้ไปเตะบอลกับเพื่อนนะคืนนี้ต้องดูบอลตอนกลางคืนนะ
ตัด อ๋อสตัดเลยฮะ อ่า
แล้วก็พอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ระหว่างพักครึ่งก็เล่นวินนิ่งกัน
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ก็
เปิดสนามฟุตบอล
ทุกอย่างในชีวิตเป็น
เดี๋ยวนะ
ให้เช่า
บอลหมดแดนก็ชอบ
อ่า
ครับและเป็นผู้ชายที่แบบว่าไม่ค่อยเอ่ออธิบาย
บอล
อืม
ทำอย่างนี้ทำไมผู้หญิงก็จะถามใช่ไหม
อ๋อเป็นผู้ชายแบบไม่พูดสไตล์ไม่พูด
เออเป็นแบบไม่ก็ชอบอธิบายอะทำไมต้องให้อธิบายอะไรเงี้ย
เออเออเขาคู่ใครแดนอะ
คู่กับยิปซีครับ
ยี่สิบสี่
อ๋อเล่นยิปโซยิปซีเล่นหมดเลย
อ่า
ใช่ครับ
นะ
เฮ้ยมีคนหนึ่งนี่ไม่ใช่ห้านะมี
เป้ครับ
เป้
เป้ตะเลอ
เป้เป้เป้
เออ
คุณเป้ตะเลอเนี่ยรับบท แต่หนักตรงเนี้ยพี่จำชื่อมันไม่ได้ในเรื่อง
แทนแทนแทน
เออ
แทนเป็นไงครับ
เป็นผู้ชายที่เรียกอะไรจะเซอร์หน่อย
เปิดร้านพิซซ่าแต่ขายถาดเดียว
วันละถาด
คือ
หน้าทองหน้าอะไรของมันหรือเปล่าเนี่ย
เออติถาดละสี่พันห้ามึงจะกินไหมล่ะ
ของ
อ้าวแล้ว
กูขายกูถาดเดียวกูอยู่ได้ทั้งวัน
คืออร่อยมากก็เลยขายแพงแต่คือ
เหรอ
อ่า
เหรอ
ใส่ใส่ใจทำเล่นกีตาร์ให้พิซซ่าฟังอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็แบบ อ่า
ว้า
อืม
เป็นคนติดๆอ่ะ
งงไหมครับ
เออแต่ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรกันเนี่ยเอาอย่างนี้ถามหน่อยทั้งคู่นี่คือแบบว่าเจอแต่สาวแรงๆทั้งนั้นเลย ใช่
เออแต่พูดถึงสาวเรายังไม่ได้พูดถึงนางเอกคนนะ
ใช่ไหม
ห้าคนนี้แรง
ใครคะอ๋อ
แพ
หมดเลย
มีใครอีก
ตตี้
แพตตี้น้องแพตตี้ครับ
แพตตี้คู่กับ
แพตตี้เขาคู่กับเป้ตะเลอ
ใช่
ชื่อมาแต่ในเรื่องเป็นผู้หญิงที่แรงๆแล้วก็คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น
อืม
อ่า
เป็นผู้หญิงที่จีบผู้ชาย
อืม
จีบจีบก่อน
ก่อน
เหรอ
ครับ
ว่าแต่ผู้หญิงในเรื่องนี้มันนะ
มัน
อืม
ฟังขอโทษ
อ่ะ
เนี่ย
มาถึงเรื่องนี้เห็นบอกบีมเนี่ยได้รับบทยากมากคุณต้องมีไปเวิร์กช็อปอะไรก่อนด้วยเหรอ
ครับในเรื่องเนี่ยคือเล่นคู่กับจ๋าใช่ไหมครับ
อ่า
คนอื่นเขาจะเป็นแฟนกันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ของผมเนี่ยคือแต่จริงๆแล้วคือต้องต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้มันมีสอง
อืม
part นะครับ
อ่า
มีสคสสวีทตี้แล้วก็มีวาเลนไทน์สวีตี้
วันลายชีวิตอีก
อ๋อเหรอ
ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าตอนวันวันวันวาเลนไทน์ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวมีต่ออีก โอ้
เรื่องราวของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็น part มาอยู่ในในวาเลนไทน์สวีตี้นะครับผมแต่ผมต้องแต่งงานกัน
อ่า
แต่งงาน
อ๋อเหรอ
อ่าอาจจะต้องแบบสัมผัสเนื้อตัวแบบว่าถูกเพราะว่าเราเราคนเป็นแบบสามีภรรยากันอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยไปใช้เวลาในการทำความรู้จักกันในเวิร์กช็อป
อ๋อ เออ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 
ก็ประมาณสองเดือนพี่ยอด
อ๋อ เหรอ
สามชั่วโมง
ให้เข้าบ้าน ให้เข้าบ้านอยู่ด้วยกันสองเดือน
เหรอเหรอเหรอ
ฮะ
บ้าเหรอ
เออ
จะบอกว่าสามชั่วโมงก็รู้เรื่องแว
รู้เรื่องแล้วเหรอ
เออแค่นั้นก็พอแล้ว
แล้วชีวิตจริงเมื่อไหร่คุณจะเริ่มต้นล่ะครับ
ผมก็รออยู่ครับ
รออะไรคะ
รออะไร
รอพร้อม
รออะไรพร้อมเราพร้อมหรือน้องเขาพร้อม
ทุกคนพร้อม
เออแฟนชื่ออะไรนะ
ออยครับ
เออเจ๊เจ๊เจ๊
ห่างเลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้คนเล่นเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็สนุกสนานมากมีเรื่องความรักแบบหลากหลายสคสสวีทตี้เล่ามาซิว่าเขามีการส่งความสุขกันแบบไหน
ก็เป็นภาพยนตร์ที่หวานหนูอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่หวานมากกว่าทุกเรื่องที่พี่ยอดเคยทำมา
เหรอ
ผมว่ามันเป็นความรักแบบหลายรูปแบบอะครับแล้วมาอยู่ด้วยกันมันมีมุมของแต่ละคนนะครับคนเจ้าชู้เวลาเขาโรแมนติกเป็นยังไง คนที่แบบว่าอย่างอย่างที่พี่โก๊ะตี๋บอกคือเป็นคนที่ชอบสัญญาแล้วก็ไม่ได้ทำตามที่พูดคือสักแต่พูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายแล้วความรักของคนแบบนี้มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือแต่ละคนก็มี character ที่เหมือนกับคนทั่วไปในสังคมที่มีกัน
มีแน่นอนภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเหมาะกับ คนที่คุณคิดว่าเป็นคู่ชีวิตของคุณนะครับจูงมือเขาไปดู
อ่าอ่ะว่ามีอะไรจะฝากภาพยนตร์เสริมไหมครับ
ก็ผมอยากให้ไปดูกันเยอะๆเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นมันเป็นโมเดลของความรักของคนปัจจุบันครับอันนี้เป็นหนังที่พูดเรื่องความเป็นจริงนิสัยที่ไม่ดีเรากล้าพูดเพราะว่าคนเราทำแบบนี้จริงๆมันก็เป็นมุมมองความรักที่น่ารักน่าสนใจครับ
นะคะสำหรับสคสสวีทตี้นั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเขามาส่งความสุขให้คุณแล้วรายการก็เลยมีกระเช้าแบรนด์ซุปไก่ค่ะสกัดจะมอบให้ด้วยถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่จะส่งต่อความสุขกันแบบไม่สิ้นสุดและก็ต้องบอกนะคะว่าทุกกระเช้าของแบรนด์นี้นะคะจะร่วมสมทบทุนสร้างโรงงานขาเทียมกับมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะเพื่อส่งต่อโอกาสและความสุขอันยิ่งใหญ่ให้สำหรับผู้ที่ต้องการขาเทียมได้กลับมาเดินได้อีกครั้งด้วยขาของตัวเองค่ะและวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสี่หนุ่มของเราขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ถือว่าสโมสรของเรานะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานนะคะก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีความสุขรื่นเริงสังสรรค์กันแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะตั้งอกตั้งใจซ้อมกันอย่างหนักขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับจะโชว์เด็ดขนาดนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ครูอู๋นะครับและบรรดาครูผู้ฝึกสอนนะฮะท่าเต้นจากดีแดนทูบนะมาสอนให้ด้วยนะครับอ่ะตบมือให้ครูอู๋หน่อยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับลูกโป่งสวยๆนะครับบอลลูนอาร์ตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็ดูดีไปเลยนะครับก่อนที่จะจากกันไปก็ต้องให้ผู้อาวุโสของเราอวยพรปีใหม่กันก่อนนะครับเดี๋ยวให้แขกรับเชิญก่อนหนึ่ง
ท่านรับเชิญก่อนให้ให้คุณกิตติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยเป็นปีแห่งความ ทุกข์ยากปีหนึ่งนะครับพี่น้องก็เผชิญกับมหาอุทกภัยแต่ว่าปีหน้า ผมก็ขอเป็นตัวแทนของน้องๆที่มาราตรีสโมสรในวันนี้เนี่ย ขอให้ปีหน้าเป็นปีของทุกคนเป็นปีที่เราจะเอาชนะทุกอย่างฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับใคร ที่ฝันอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทำสำเร็จแล้วค่อยมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทุกคนครับขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปผู้อาวุโสค่ะ
อวยพรเหมือนพี่กิตติเขาเป๊ะ
อะไรอ่ะ
คิดเองคิดเองแต่ที่ฝันอยากจะได้อะไรเนี่ย
ฝันว่า
อยากจะอ่านข่าวกับพี่กิตติเขาค่ะ
วันหลังง่ายๆอ่านข่าวอาชญากรรมของพี่ตุ๊กก็ได้ครับ
พี่กิติคงไม่อยากลงพื้นที่ป่าชายเลนหรอก
ป่าชายเลน
จริงๆนักข่าวนี่เราเลือกพื้นที่ลงไม่ได้นะ ที่ไหนมีข่าวแล้วเกิดเหตุเราต้องลงหมด
ถ้าเกิดว่าพี่กิติอยากจะลงพื้นที่ป่าดงดิบมาทางนี้เลย
อยากจะชวนมาลงป่าเดียวกันนะ
เอ้าขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้ากันด้วยครับ
ค่ะมิสเซลเฟชค่ะท็อปช็อปค่ะ ไฟว์ ซี เอ็ม นะคะ อิชชูค่ะ อูก้าบูก้าค่ะ ครูลองดูค่ะ และขอบคุณเครื่องประดับค่ะ เจมพิชบายชูชัย และชมพิสมัยค่ะ
เอาละครับคืนนี้สโมสรของเราปิดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในคืนวันพุธหน้าครับ
สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีคืนนี้ต้องขอบอกว่า สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป ดี